สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับเออเป็นโมเดลยักษ์เขียวนะครับ หรือว่าเรียกว่า Hulk ตัวนี้ขนาดใหญ่นะครับ ความสูงของกล่องก็ประมาณ สี่สิบห้า เซน นะครับ หรือประมาณ สิบแปด นิ้วนะครับ นี่คือกล่อง เป็นงานจีนนะครับตัวนี้ นะครับ อ่า นี่คือกล่อง ในกล่องจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดู ตัวโมเดลผมเอาออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีแค่ หมัดสองอันเอาไว้เปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมัด สองข้างนะครับ มีเอาไว้ให้เราเปลี่ยนนะครับ เป็นจอยเสียบ นะครับ ส่วนตัวโมเดลผมเอาออกมาแล้วนี่ เดี๋ยวนะครับ ปรับเนี่ย อ่า นะครับ ความสูงของตัวโมเดลนะครับ ประมาณ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง เซนนะครับ สูงนะครับ ถ้าเทียบกับ โมเดล ยักษ์เขียวหรือว่า Hulk ทั่วไป อันนี้ประมาณ เจ็ด นิ้วนะครับ นี่ นะครับ นี่ นะครับ อันนี้เทียบกับไซส์ปกตินะครับ อันนี้ก็เจ็ดนิ้ว เอ่อเขามีเป็นจุดขยับก็คือแขนขาขยับได้นะครับ นี่ขยับขึ้นลงได้นะครับ มือก็หมุนเปลี่ยนได้ นะครับ คอก็ นี่ขยับได้นะครับ ช่วงเท้าก็จะขยับได้ไหมสอง step นะครับ นี่นี่ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้นะครับ นะครับ งานใช้ได้นะครับ นะครับอ่านะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะปรับยัดนี่นะครับ นี่ นี่กล้ามเนื้อสวยนะครับ นะครับ ท่านใดสนใจสอบถามมาได้นะครับ เอ่อนะครับ รู้สึกที่ร้านจะเหลืออยู่ประมาณ สองถึงสาม ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับขายตัวละ เก้าร้อย บาท นะครับ เดี๋ยวเราลองเทียบนี่ เป็นขนาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมเอากล้องมานี่ นี่ งานใช้ได้นะครับ เทียบกับราคานะครับ มีจำกัดนะครับ ตัวนี้เหลืออยู่แค่สองกล่องสามกล่องนะครับ ขายกล่องละ เก้าร้อย บาทนะครับ ขนาดประมาณ สี่สิบสาม สี่สิบสอง เซนนะครับ จะเทียบกับงาน สิบสอง นิ้วนะครับ นี่ อันนี้สมมติ นี่ ตัวนี้ สิบสอง นิ้วนะครับ อ่า นี่ ยืนคู่กันได้นะครับ ท่านใดสนใจสอบถามมาได้ครับ เดี๋ยวจะแปะเฟซไว้ข้างล่างนะครับ ที่คอมเมนต์นะครับ ลองดูนะครับ งานใช้ได้นะครับ เอาไปยืนสวยๆ ตัวใหญ่กล้ามโตนะครับ โอเคนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ